สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน โอ้ พี่โด พี่โด พี่โดแล่นอยู่พุ้น พี่โดแล่นไปหาปู เดี๋ยวพาไปหาอาหารตูหลูครับ เอารถซุกไป ซุกเฟืองมานำครับ ก้อนหนึ่งมาไว้ให้งัวให้แพะนะครับ นี่ทองคำควายกระเทินครับ มื้อนี้ใส่เสื้อสีส้มมาครับ <coughs> คือสิบ่แสบตาดอกมั้ง แม่นบ่ทองคำ <laughs> ทองคำวะ อย่าหันหลังให้ก็พอทองคำวะ <coughs> ตูหลูอยู่ไหมเนาะ ตูหลูอยู่หรือเปล่าเนาะ เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว อ๋อ ตูหลูยังอยู่ มาพี่ลูกมา นี่ มีน้ำมีอาหารครับอยู่นี่ ปู่เพิ่นมาวังเที่ยงเพิ่นก็เอาอาหารเม็ดใส่ถ้วยไว้ให้น้องนะครับ ตูหลูอยากลงมากินตอนใดก็ลงมากินนะครับ น้ำก็เตรียมมาเติมไว้ให้ครับ เติมตลอดนะครับ มีถ้วยน้ำถ้วยอาหาร นี่ก็ห่อ มีอาหารเม็ด อาหารเปียก มีขนม ไอ้ขนมเลีย <coughs> กินแล้วก็นอนสบายใจเลยนะ ไปก่อนเด้อ อยู่นี่เด้อลูก ตูหลู แหม ไม่สนใจเลย ไปแล้วนะ ไปละ บาย บายบายแล้ว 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 <laughs> นอนหย่อนขาสบายใจแฮง นอนอยู่หั่นละ เดี๋ยวเฟืองไปแล้ว เดี๋ยวเฟืองกลับ <coughs> กลับไปแล้วก็สิไปปล่อยงัวมาให้ปู่นะครับ คือการปล่อยงัวนี่คือ ตะปู่เพิ่นเอามาเทื่อละโตก็คือสิได้ย่าง ย่างไปเอามาแล้วก็ย่างไปเอามาอยู่จั่งซี้แหละครับ แต่ถ้ามีคนไปปล่อยมาให้คือ ปู่เพิ่นก็สิยืนถ่าอยู่หม่องคอกหม่องกินน้ำนะครับ ปล่อยงัวมาตัวนี้ แล้วมันก็สิมากินน้ำ กินน้ำแล้วปู่ก็สิเอาเข้าคอก แล้วก็ปล่อยตัวใหม่มา มันก็สิมากินน้ำ ปู่ก็สิบ่ได้ย่างไปไกลนะครับ เพิ่นก็สิได้ยืนอยู่ถ่าอยู่นี่นะครับ โอ้ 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 ไปแล้วโดไปหาแฟนละ ไอ้ กระโดดจองข้อโดแล้ว <coughs> โดดจองข้อโดแล้ว ดีดื้อ ดีดื้อครับ ไม่ใช่ดีดี้นะครับ ดีดื้อ เอ้ย เอ้า เอ้า เสร็จแท้โด เสร็จแท้ เสร็จ เสร็จแท้ <laughs> เดี๋ยวไปปล่อยงัวครับ เดี๋ยวอยู่พุ่นสองโต เอ้า เอ้า เพิ่นหยอกกัน สองโตเพิ่นหยอกกัน ไปแล้วหุ่นไปแล้ว เบิ่งตะเว็นครับ ตะเว็นคล้อย <laughs> ดีดี ย่านงัว ไป ย่าง ไป ไป <laughs> ไป ย่างพุ้น ไป ไป ย่าง ไป ไป ย่าง ย่างอีก ย่างอีก เห็นดีๆ บ่ยอมเมือ สิไล่ดีๆ อย่างเดียว <coughs> มา โอ้ย ไป นี่ครับ ปล่อยไปแบบนี้นะครับ คือถ้าเฮาปล่อยไปแบบนี้ ตัวนี้ไปฮอดมันก็สิกินน้ำ ปู่ก็สิเอาเข้าคอก แล้วตัวใหม่เฮาปล่อยมันก็สิย่างนำกันไปเป็นทีละโต ทีละโต ปู่ก็สิได้บ่ย่างมานะครับ ปู่ก็สิถ่าอยู่พุ้นเลยนะครับ แต่ถ้าปู่เพิ่นมาเอง เพิ่นสิเอาไปได้ทีละโตหรือสองโตแค่นั้นครับ ก็สิได้ย่างหลายเที่ยวนะครับ งัวหลายโต พุ้น แล่นไปแล้วพุ้น พุ้น พุ้น มา เหลือตัวเดียวครับบัดนี้ <coughs> ไปแล้วครับ ตัวสุดท้าย มาเด้อโด มา โด โด ดีดี มา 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 เร็ว เอา แล่น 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 หูตั้ง หูตั้ง <laughs> ไปแล้วพุ้น ไปแล้ว เอา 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 ดีดื้อครับ ดีดื้อ เอา งัวก็แล่นเพราะงัวบาดนี้ เอา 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 ไป เอา โดก็พอโดบาดนี้ เอา เอา บาดนี้ก็สิไปไล่สองทองได้เข้าคอกบาดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ